อ่ะฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลฮัลใจสวัสดีค่ะวันนี้เจอกับเจง Channel กันอีกแล้วนะคะกับคลิป Revolution Online เฉพาะกิจนะคะภาคสำรวจ quest สำรวจโลกแตกโลกใจเอาไปเลย อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วว่า quest สำรวจเจง Channel ก็ไม่ได้รู้หมดทุก quest หรอกนะบางทีก็ไปหาข้อมูลมาอะไรเงี้ยก็ข้อมูลมาบอกต่อเล่าต่อเนาะดีกว่ารู้แล้วเก็บไปใช้คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยอ่ะวันนี้เราจะมาต่อกันด้วยตามสัญญาที่ว่าไว้นะคะ quest โลกแตกที่มีชื่อว่า พบผ้าเช็ดหน้าในโดนโซนนะคะ ประเด็นก็คือว่า quest เนี้ยเราจะเดินวิ่งเล่นบนชายหาดใช่ไหมวิ่งไปวิ่งมาเราจะเจอผ้าเช็ดหน้าตกอยู่ของใครไม่รู้นะรู้แต่ว่าต้องเป็นของผู้หญิงสักคนหนึ่งที่แอบมาอ่อยผู้ชายไว้แต่บังเอิญว่ากระเทยเก็บได้ค่ะก็คืองงสุดอะไรสุดนะอะวันนี้เราจะเอาผ้าเช็ดหน้าไปคืนนางผู้หญิงคนนั้นแล้วบอกว่าผู้ชายไม่เก็บให้เธอค่ะเธออย่ามั่นอย่าหวังว่าจะมีชายใดมาครอบครองอะ เริ่มต้นเนี่ย quest เนี้ยเราต้องจำให้ได้ก่อนว่าเราเก็บผ้าเช็ดหน้าไว้ตรงไหนซึ่งเจน Channel ก็จำไม่ได้ต้องมาเดินหาเอานะคะก็คือเราจะเก็บผ้าเช็ดหน้าได้ประมาณแถวๆนี้แหละเนี่ยตรงที่มีหมีสีน้ำตาลโง่ๆนั่งอยู่ตรงนี้นะคะเสร็จแล้วเนี่ย quest เขาจะบอกว่าเนี่ยขอดู quest แป๊บหนึ่งสิเขาจะบอกว่าพบผ้าเช็ดหน้าในโดนซูนลองใช้สำรวจนะคะเราก็จะกดใช้ตรงนี้ แล้วก็กดใช้เมนูสำรวจนะคะปึ๊บเห็นไหมให้กดสำรวจตรงนี้นะตรงที่แมดดี้หญิงสาวชาววารียืนอยู่ตรงนี้นะคะเราจะเจอกับรอยเท้าเห็นรอยเท้าบอกเป็นรอยเท้าสีฟ้าๆนะคะรอยเท้ารอยใจนะคะขึ้นมาจากน้ำเวอร์นะคะนึกว่านางคงจะเอาตัวอะไรแอบไปกินในน้ำแล้วก็ขึ้นมาอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะไปดูกัน เดินโอ้ยแล้วนางก็เดินลัดมีความเดินลัดป่าเข้าไปอยู่อ่ะเธอมีความเดินลัดป่ามีความแบบว่าต่างดาวเข้าเมืองอะไรอย่างเงี้ยดอก <laughs> มีความแบบว่าลัดป่าเข้าเมืองเวอร์ ทำไมทางเดินก็มีทำไมนางไม่เดินขึ้นมาวะนางจะเดินลัดป่าทำไมวะงงเดินแล้วก็เดินตามนางไปเรื่อยๆแล้วก็จะเจอกับ คนนี้เหรอนี่ไง มาหลบอยู่อะไรตรงนี้คะอีหอยกลับบ้านได้แล้วค่ะเราก็คุยกับนางไปปุ๊บนะคะ อ่ะ คุยไปเรื่อยๆคุยใจคุยไปก่อนเรื่อยๆนะคะเสร็จแล้วนะคะเราก็จะโน้มน้าวให้เซียวเนี่ยกลับบ้านกลับบ้านเถอะพ่อแม่รออยู่นะคะ อ่ะตอบไปก็ต่อไปนะคะ อ่ะ ดูมีความ quest แบบกินเวลาชีวิตเวอร์แต่ก็ดีนะแกเพลินๆนะเพราะเกมเนี้ยมันเพิ่งเปิดเนาะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็คือจะตันไวมาก เลเวลก็จะตันไวมากอะไรอย่างเงี้ยระหว่างนี้ไม่มีอะไรทำก็มาปวดหัวกับ quest สำรวจรอไปก่อนนะระบบอื่นๆเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูมีอะไรน่าเล่นอีกเยอะแยะเนาะอ่ะ เซียนแล้ววิ่งหนีไปเสร็จแล้วเราก็หยิบกระดาษขึ้นมาอ่ะเริ่มเลย quest มหากาพย์เสร็จแล้วเขาจะให้เรามาหยิบกระดาษตรงนี้นะคะเราก็จะกดใช้ไปเปิดนะคะจะได้ปลาไหลเขาบอกว่าต้องหาปลาไหล3รสร้านชุดกล่องท่าเรือแล้วก็ร้านเครื่องมือเหรอเขาให้ทำอะไรอ่ะ เหมือนกับว่าเขาจะให้เราไปเดินไป ตะกี้คืออะไร <laughs> อ่านไม่ทัน ตะกี้คืออะไร ตะกี้คืออะไรเหมือนยังไม่เสร็จเลยไปกดเข้าไปตรงที่สำรวจผจญภัยเราก็ quest หลักสูตรนะคะ ก็จะมีเรื่องราวผจญภัยใหม่ขึ้นมา อยู่ใส่วะ อยู่นี่ วัยรุ่นล่าคลื่น ก็จะประมาณนี้นะคะ เขาจะบอกว่า ถ้อยคำไร้เดียงสาถูกจารึกไว้บนแผ่นกระดาษให้ไปตามหาสถานที่ที่สามารถพบสิ่งเหล่านี้และตรวจสอบนะคะ จะประกอบด้วยสถานที่ที่มีชื่อว่าปลาไหลสามรสอหย่างวาโซ แล้วก็ร้านชุดนี่คือรู้อยู่เนาะกล่องท่าเรือกล่องเครื่องมืออ่ะเดี๋ยวเราไปเดินดูกันนะคะ ดูแล้วไม่น่าจะยากเนาะเอาอะไรก่อนดีล่ะ ขอดูก่อนว่าจะ ไปตรงไหนได้บ้างเนี่ยชีวิตนี้นะคะ ไปร้านเครื่องมือก่อนดีกว่าปะเราจะไปที่ร้านเครื่องมือก่อนอะรู้สึกว่าจะอยู่ตรงนี้ อ่ะกลับไปที่ตลาดกลางของเราเลย ตลาดกลางคือทุกสิ่งทุกอย่างก็ไปรวมกันอยู่ตรงนั้นนะคะ กล่องท่าเรือนี้น่าจะอยู่ประมาณตรงท่าเรือนี้นะอ่ะ ไปกันเลย จำไม่ได้แล้ว <laughs> จำข้อมูลได้คร่าวๆเดี๋ยวขอไปรื้อฟื้นแป๊บหนึ่งนะคะ ก็ยังงงๆอยู่ขอไปเดินสำรวจรื้อฟื้นความจำตัวเองแป๊บหนึ่งนะคะ เราก็จะไปตรงนี้เสร็จแล้วมันก็จะมีในส่วนของตัวท่ากล่องอะไรนะลานเครื่องมือปะเครื่องมือเครื่องใจจะเป็นเครื่องนี้นะคะร้านที่เรามาทำนู่นทำนี้ทำนั่นนะคะเนี่ยสอบถามไปเลยคุยไปเลยเนี่ยมีเนี่ย นี่ไง เนี่ยเราก็กดคุยไปเลยนะคะอ่ะเราก็จะได้วัยรุ่นลากคลื่นแล้วหนึ่งเห็นไหมเราก็จะได้แล้วหนึ่งอย่างนะคะแต่เราจะต้องไปไหนต่อนะแต่เราก็ต้องไปกล่องท่าเรือเนาะกล่องท่าเรือร้านปลาไหลสามรสร้านชุดกล่องท่าเรืออ่ะไปร้านชุดก่อนแล้วกันร้านชุดน่าจะอยู่ใกล้ๆนะ ไปคุยก่อน ไม่รู้ให้ไปตามหาทำไมเหมือนกันสคริปต์เนื้อเรื่องเก่งเวอร์อันนี้นี่เจอแล้วนี่ไงเป็นลูกตา NPC ที่มีสัญลักษณ์ลูกตาอยู่คือมันจะเป็นประมาณแบบ quest สำรวจนะคะแกสอบถามว่ามีอะไรผิดปกติหรือไม่ นะคะอ่ะเราก็ส่ง quest ไปเดี๋ยวจะทำแบบฉบับรวดเร็วไม่ skip เนื้อเรื่องเลยแล้วกันใครอยากรู้ไปอ่านเองเนาะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะคะแกอ่ะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะไปร้านปลาลงปลาไหลร้านปลาลงปลาไหลน่าจะอยู่ร้านอาหารข้างหน้านี้นะคะถ้าจำไม่ผิดนะ เดินหาแป๊บนะ ประมาณตรงนี้ปะ นี่ไงนี่ไง น่าจะตรงนี้นี่ไง อ่ะถามแป๊บ นี่ไง ตรงนี้เห็นไหมเสร็จแล้วอีกที่หนึ่งก็จะเป็นร้านปลาไหลแล้วก็
กล่องท่าเรืออะไรสักอย่างนี่แหละเดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งนะคะขออนุญาตอัดเสียงทับนะคะเพราะว่าตอนนี้คือไมค์แบตเตอรี่หมดไปแล้วจ้ารู้สึกว่าต่อไปก็จะเป็นเดี๋ยวขอเปิด quest จูแป๊บหนึ่งนะมีอะไรอีกนะไหนนี่ไง มันขึ้นว่าเป็นกล่องท่าเรืออันนี้น่าจะอยู่ตรงบริเวณท่าเรือของเมืองซูนนะคะแกเราไปเดินหากันไป น่าจะอยู่ตรงนู้นนะท่าเรือสินค้านะคะเรือสมาคมสินค้านั่นเองค่ะเนี่ยเห็นไหม น่าจะอยู่แถวๆนี้เดี๋ยวขอปรับกราฟิกแป๊บหนึ่ง ไปต่อ ตรงนี้น่าจะอยู่ตรงนี้นะคะ พยายามเดินสำรวจ map นิดนึงนะเธอเราจะได้จำได้นะคะว่าที่ไหนเป็นยังไงที่ไหนเรียกว่าอะไรตรงไหนอยู่ตรงไหนของเมืองอะไรอย่างนี้นะพยายามอย่ากด auto บ่อยเกินเดี๋ยวจำเมืองไม่ได้น่าจะอยู่ตรงนี้นี่ไงบริเวณนี้นี่ไงที่มีอัลปาก้า3ตัวเหมือนอัลปาก้าเลยตัวอะไรก็ไม่รู้แพะปะอุ้ย NPC ก็งานดีอยู่นะ คุยกับนางไปก่อนไม่ทำ quest แล้วได้ไหมจีบ NPC แทนได้ไหมเนี่ยเรียบร้อยแล้วเห็นไหมวัยรุ่นล่าคลื่นเสร็จแล้วเราก็กด auto ไปได้เลยก็คือกดไปคุยกันแบบขำๆได้เลยไม่ต้องสนใจอะไรแล้วนะทีนี้เราจะไปส่ง quest กันให้มันเสร็จสรรพไปเลยนะคะ ไปว่าไปต่อไม่รอแล้วนะไปไหนต่อล่ะ วัยรุ่นล่าคลื่นเท่าที่จำได้เนี่ยรู้สึกว่ามันจะเป็น quest ที่เราเดินไปเดินมาแล้วเราก็เจอผู้ปกครองคุยกันว่าลูกๆหนีออกไปจากบ้านลูกๆเดินไปไหนก็ไม่รู้หรือหนีตามผู้ชายไปก็ไม่รู้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาสาไปตามหาเด็กๆให้ก็ไปเจอภาชนะเจอเด็กๆอะไรเงี้ยเด็กๆมีการประท้วงนิดนึงฉันจะไม่ยอมกลับบ้านอะไรอย่างงี้เนาะต้องเอาไม้มะยมมาด้วยนะวันหลังอ่ะ นี่ไงเจอแล้วนะคะนางตัวดีทุบหลังได้เลยอะ เราก็คุยกับน้องไปเรื่อยๆเลยจนกว่าจะมี cutscene ขึ้นว่าผู้ปกครองมารับแล้วไหนอะคุยไปอีกซิเลือกอะไรดีล่ะอะ คุยไปก่อนต้องจริงๆเลือกอะไรไปก็ได้นะเลือกไปเถอะอะคุยไปนะคะปุ๊บ อ่ะนี้อ่ะเด็กจะไม่ยอมกลับบ้านนะคะว่าได้ตินขาดยังไงน้องก็จะใช้ชีวิตแบบนักผจญภัยอะไรอย่างนี้อ่ะก็จะมีผู้ปกครองถือก้านมะยมมาเรียงคิวแล้วค่ะเรียบร้อย โรงเรียนซีนเห็นไหมอ่ะเพื่อแน่ใจว่าเราเรียบร้อยหรือยังเดี๋ยวเราจะลองเช็ค quest ดูเนี่ยดูซิ quest ไปไหนละอ่ะอยู่ตรงนี้อ่ะลองเข้าไปดูอุ้ยทำไม quest มันไม่โชว์เนาะงงมากเลยอ่ะ ไหนไหลหาดูซิอ่ะไหลขึ้นไปนี่ไงมันขึ้นว่าวัยรุ่นล่าคลื่นจบแล้วเห็นไหม ละค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปสอนวัยรุ่นล่าคลื่นตามหาเจ้าของผ้าเช็ดหน้าปวดหัวไป8วันนะคะเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยโอเคกันหรือยังสำหรับคลิปหน้าเจ๊จะไปทำ quest สำรวจอะไรมาอีกก็อย่าลืมกดติดตามกันนะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะไปละ